คณะประชาชนนำโดยนายไพศาลแสนชัยและนายสุรศักดิ์ณเชียงใหม่ ได้บอกบุญแก่ประชาชนทั่วไปให้ร่วมบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินถวายแก่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนจำนวนยี่สิบแปลงโดยได้ปรึกษาและได้รับความเห็นชอบจากเจ้าอาวาสคือพระครูวิธานวรการหรือพระครูสมานธรรมหมื่นยอง เพื่อจะได้ขยายเขตวัดและให้วัดได้เก็บผลประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวสำหรับใช้จ่ายในกิจการของวัด ทั้งนี้การซื้อที่ดินดังกล่าวเป็นการซื้อทีละแปลงในขณะนั้นพระครูสมานได้แจ้งแก่นายไพศาลและนายสุรศักดิ์ว่าการโอนที่ดินให้แก่วัดนั้นเป็นเรื่องยุ่งยากขอให้โอนเป็นชื่อของพระครูสมานไว้ก่อน เมื่อครบยี่สิบแปลงแล้วพระครูสมานจะดำเนินการโอนให้วัดต่อไปนายไพศาลและนายสุรศักดิ์พร้อมด้วยประชาชนที่ร่วมบริจาคทั้งหลายเชื่อใจพระสมานเห็นว่าเป็นพระสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบลคงจะไม่หลอกลวงจึงนำเงินที่ได้รับบริจาคมาไปซื้อที่ดินและโอนให้ในนามพระครูสมานไว้ก่อนโดยในการรับบริจาคนี้มีใบบอกบุญของวัดและใบอนุโมทนาบัตรลงลายมือชื่อพระครูสมานอย่างครบถ้วนถูกต้อง เมื่อซื้อที่ดินครบทั้งยี่สิบแปลงแล้วนายไพศาลและนายสุรศักดิ์จึงได้ไปติดตามทวงถามพระครูสมานว่าเมื่อใดจะดำเนินการโอนที่ดินทั้งหมดให้เป็นของวัด พระครูสมานได้แสดงความไม่พอใจอย่างมากและนับจากนั้นนายไพศาลและนายสุรศักดิ์ก็มิได้ไปติดตามทวงถามกับพระครูสมานอีกเลย ต่อมาจึงได้ทราบภายหลังว่าพระครูสมานได้นำที่ดินบริจาคไปขายแก่บุคคลที่อาศัยอยู่ในตำบลบ้านเรือนและตำบลใกล้เคียงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเจ็ดแปลงโดยทยอยขายทีละแปลง จากเหตุดังกล่าวนายไพศาลและนายสุรศักดิ์จึงได้ไปร้องเรียนเรื่องดังกล่าวต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดลำพูนตลอดจนเจ้าคณะจังหวัดลำพูน แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำพูนและคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองจังหวัดลำพูนก็ไม่ได้ดำเนินการเร่งรัดแต่อย่างใด ต่อมานายสุรศักดิ์จึงได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอป่าซางโดยพนักงานอัยการเป็นโจทก์และนายสุรศักดิ์ณเชียงใหม่เป็นโจทก์ร่วมฟ้องพระครูสมานธรรมหมื่นยองเป็นจำเลย ในข้อหาความผิดต่อเจ้าพนักงานคือเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่รักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนทางด้านของคณะสงฆ์ นายสุรศักดิ์ณเชียงใหม่และคณะ ในฐานะตัวแทนศรัทธาประชาชนผู้บริจาคเงินซื้อที่ดินถวายวัด ได้ทำหนังสือรวมทั้งเอกสารต่างๆเพื่อเรียกร้องไปยังคณะสงฆ์ผู้ใหญ่ทุกระดับชั้น ตั้งแต่เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาค ตลอดจนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธความรับผิดชอบและแสดงสีหน้าไม่พอใจ สุดท้ายเจ้าคณะใหญ่หนเหนือก็พูดกับนายสุรศักดิ์และคณะว่า เรื่องเกิดที่ไหนก็ให้จบที่นั่น ไม่ต้องมาถึงที่นี่ คณะนายสุรศักดิ์ผู้ร้องเรียนก็ไม่ทราบว่าเขาตั้งเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาค เจ้าคณะหนมาเพื่ออะไร และมีประโยชน์อะไรกับพระพุทธศาสนา เมื่อพระพุทธศาสนาเดือดร้อน มีเดียรถีมายักยอกสมบัติของพระพุทธเจ้า